เวลาเราจะขายลอตเตอรี่เนี่ยคุณผู้ชมฮะเราก็ต้องหาเขาเรียกอะไรเอเย่นที่สามารถซื้อให้เราในราคาถูก
อืม
แล้วก่อนหน้านี้เขาก็ซื้อให้เราในราคาที่ใบละประมาณแปดสิบกว่าๆเนี่ยนะครับ
แปดสิบสอง แปดสิบสามอะไรอย่างงี้ค่ะ
แปดสิบสองแปดสิบสามเขาก็บอกเฮ้ยอย่างนี้ก็คุ้มแต่หลังๆคุณผู้ชมฮะไอ้ความที่รู้สึกเฮ้ยมันคุ้มดีอะไปไปมามาคราวนี้งวดวันที่สิบหกมิถุนา คราวนี้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าหวยเนี่ยนะฮะระดมเงินกันคุณผู้ชมฮะให้ คุณชาญณรงค์กับคุณทศนีสองผัวเมียครับไปซื้อหวยงวดวันที่สิบหกมิถุนา ระดมลงขันกันยี่สิบสองล้าน ปรากฏสองผัวเมียหายจ้อยเลยฮะ
อืม
ตอนนี้ด้วยความเป็นห่วงนะสองผัวเมียยังปลอดภัยดีไหมหลังจากได้เงินไปยี่สิบสองล้านวันนี้คุณผู้ชมฮะทางผู้เสียหายอย่างคุณสมรเปิดเผยกับทางทีมข่าวช่องแปดบอกก่อนหน้านี้ตัวเองเนี่ยก็เคยฝากเขาซื้อครั้งละ
ค่ะ
สามหมื่น ครั้งละแสนไม่มีปัญหาจนกระทั่งล่าสุดสั่งไปล้านหกฮะ ปรากฏว่าคนอื่นก็ฝากด้วยสุดท้ายเบ็ดเสร็จติดต่อไม่ได้เลยฮะแล้วที่เขาช้ำใจที่สุดคืออะไรไหมขออนุญาตเดี๋ยวเปิดภาพสองผัวเมียให้ดูหน่อยสิเพราะประเด็นสองผัวเมียก่อนจะหายปริศนาสองผัวเมียบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้โลกจารึก เขาก็บอกคืออะไรวิให้โลกจารึกหรือว่ายี่สิบสองล้านแล้วจารึกเลยหายปริศนาเลยตอนนี้
อืม
เรื่องที่เกิดขึ้นก็เป็นความเชื่อใจกันเพราะว่าคนที่โกงไปนี่เป็นลูกน้องเป็นมือขวาของพี่เลยไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้นะครับทำมาด้วยกันพี่เอามาอยู่ด้วยประมาณ เจ็ดแปด ปีพี่ให้ความช่วยเหลือทุกอย่างนะครับในด้านครอบครัวอะไรพี่อุปถัมภ์ครอบครัวเขามา เจ็ดแปด ปีพี่ก็ไว้ใจนะครับความดีของพี่ไม่คิดว่าเขาจะ เขาจะทำเหยียบความดีของพี่แบบนี้นะครับ พี่ไม่คิดนะครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวเราขึ้นแชทหลักฐานที่โอนสลิปมาเลยก็ได้นะฮะอย่างรวดเร็วเลยเพราะว่ามีผู้เสียหายเนี่ยเขายืนยันว่าหลักฐานเป็นเรื่องของการโอนสลิปเบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกงวดวันที่สิบหกมิถุนายนยี่สิบสองล้านจนกระทั่งถึงวันที่เก้าถ้าเผื่อทั้งสองท่านดูอยู่ต้องติดต่อหน่อยนะฮะอันนี้ด้วยความเป็นห่วงเพราะไม่แน่ใจว่าท่านปลอดภัยหรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ตำรวจก็กำลังตามหานะฮะยังคิดในแง่ดีว่าท่านหายตัวลึกลับหลังจากมีคนโอนเงินให้ท่านไปยี่สิบสองล้านแล้วท่านหายกันไปเลยสองผัวเมียเนี่ยนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราได้เจอกับคุณยาพาเอ่อเบญยาพาเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณชาญณรงค์กับทศนีบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่หอเดียวกันครับคุณผู้ชมฮะคือสองผัวเมียที่น่าเป็นห่วงก็เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาบอกเขาถ้าสมมติเอางี้ถ้าเกิดเขาเอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่ายเนี่ยต้องเห็นว่าเขาร่ำรวย
อา ค่ะ อืม
แต่สองผัวเมียยังใช้ชีวิตปกติครับส่วนตัวเองเนี่ยรับซื้อฝากเข้าไปซื้อหวยใบละแปดสิบห้าบาทซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยได้เพราะว่าสองผัวเมียเนี่ยจะขายหวยอยู่แถวคำชะโนด
อ๋อ ใช่ โอ้แหล่งเลยแหละ
มันก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยเขาเชื่อใจไงว่างวดอื่นๆเนี่ยเอ้ยเขาได้จริงแต่ครั้งนี้ยี่สิบสองล้านแล้วสองผัวเมียหายปริศนาเขาก็เลยเป็นห่วงอีกเหมือนกันฟังเสียงเบญญาภาหน่อยฮะ
ค่ะ อยู่นะเขาก็ได้มารู้จักเท่าแก่เท่าแก่ก็ลงทุนให้ แต่เขาเป็นมือขวาเหมือนเขาไปตีสนิท ไปออดอ้อนเขาแล้วจนเขาไว้ใจในที่สุดก็เลยให้เขาเป็นคนถือเงินถือเงินเพื่อจะไปซื้อหวย มาจ่ายจ่ายลูกน้อง ค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้แต่ส่วนรายย่อยที่ถูกกันคนละห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นในวันสุดท้ายเขาไปขอเขาว่าเออเนี่ยมีหวยราคาแปดสิบหก
คุณผู้ชมครับแล้วล่าสุดเนี่ยทีมข่าวของเราเนี่ยนะฮะคุณนุ้ยมันติกาไปได้วงจรปิดก่อนที่สองผัวเมียจะหายตัวนะฮะทางเข้าวังนาคินคำชะโนดทจนีเนี่ยตั้งแผงหวยวันที่ห้ามิถุนาก็เพิ่งเร็วๆนี้เองนะ
แล้วเป็นวินาทีเออเป็นนาทีก่อนที่จะหายตัวไปใส่เสื้อเสื้อยาวสีเอ่อเสื้อแขนยาวสีเอ่อเสื้อแขนยาวสีเขียวนั่งอยู่ข้างกับคนสีขาวค่ะนั่งอยู่ข้างคนสีขาวเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นสักพักจะเห็นคุณทศนีเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วเหมือนเก็บแผงแผงลอตเตอรี่แล้วก็จะเดินออกจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะนั่งอยู่ข้างคุณลุงสีขาวที่นั่งอยู่เนี่ยค่ะ
ไหน ทจนีนี่ฮะ สีขาว เขียวหรือขาว อ๋อ ไหนไหน
เนี่ยเห็นไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวดูภาพตอนทจนีลุกเลย
นี่นี่คุณทศนีนั่งเนี่ยเสื้อเขียวเนี่ยค่ะ
นี่ฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยเป็นห่วงทจนีใช่ไหม
นี่ลุกแล้ว ใช่แล้วก็เก็บแผงแล้วค่ะ
ว่าหายไปไหนฮะทั้งสองผัวเมียเพราะจะต้องเข้ามาซื้อหวยในกรุงเทพ
อืม
แล้วหลังจากนั้นหายลึกลับหลังจากที่ได้รับเงินโอนไปยี่สิบสองล้านคือจริงๆเนี่ยเขาประเมินตัวเลขยี่สิบสองล้านแต่วันนี้เท่าที่เราเช็คเนี่ยคนมาแจ้งความเนี่ยนะฮะคือให้ช่วยตามหาทจนีกับสามีด้วยเนี่ยทั้งหมดกี่ล้านนะ
ค่ะ คือ
สิบแปดล้านใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
คือไม่ถึงยี่สิบสองล้านเพราะยังมีคนที่ไม่ได้ไม่ได้มีการแจ้งความไว้ด้วยอะค่ะ
เออ ยังไม่ได้แจ้งความแต่ว่ายังให้ช่วยตามหาสองผัวเมียเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือภาพสุดท้ายของคุณทจนีก่อนที่ตัวเธอจะหายตัวไปลึกลับพร้อมกับสามีเนี่ยนะฮะนั่งขายหวยอยู่วันที่ห้ามิถุนา
ใช่
ซึ่งวันนี้เองเนี่ย ทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยคือเขาก็เป็นห่วงเราเองเนี่ยเดินทางไปที่ห้องเช่าของชานรงค์กับทจนีด้วยนะฮะ อ่ะดูภาพหน่อยสิ
ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้พอเราไปถึงห้องเช่าซึ่งก็อยู่ที่อุดรเนี่ยแหละคุณผู้ชมครับปรากฏว่าห้องที่สามล็อกกุญแจ แต่ยังมีข้าวของอยู่ภายในนะครับนี่ ซึ่งทางด้านของเจ้าของหอพักเองอ่ะคุณผู้ชมฮะเขาก็บอกว่าทั้งคู่หายตัวไปแล้วตอนนี้ก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าหายไปไหนเนี่ยนะฮะ นี่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอาประมาณนี้ก็แล้วกันถ้าเผื่อทั้งสองท่านดูข่าวอยู่ก็ขอความกรุณาติดต่อกลับมาหน่อยใช่ไหมเพราะผู้ที่เขาฝากซื้อหวยเองเขาก็เป็นห่วงท่านด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะคือนอกจากห้องเช่าที่คำชะโนดที่บ้านดุงแล้วนะคะผู้สื่อข่าวเราตามไปที่บ้านของเขาที่จังหวัดเลยด้วยที่ที่ตำบลกุดป่องอำเภอเมืองปรากฏว่าไปที่บ้านปั๊บเนี่ยก็ไม่มีใครอยู่เหมือนกันค่ะมีหน้าบ้านมีรองเท้ามีถังน้ำดื่มแต่ไม่มีใครอยู่บ้านนะคะเพื่อนบ้านเล่าบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยสองผัวเมียอยู่บ้านหลังนี้แหละไปขายลอตเตอรี่เดือนนึงจะกลับมาบ้านครั้งหนึ่งค่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้กลับมาเดือนกว่าๆแล้วค่ะ
อ่า ซึ่งทางเพื่อนบ้านให้ข้อมูล
อ่าใช่เพื่อนมาให้ข้อมูลเพราะตอนนี้ตามไม่เจอทั้งที่ห้องพักที่บันดุงที่อุดรกับบ้านที่จังหวัดเลย
อ้าวทั้งหมดนี้ไม่แน่ใจว่าทั้งสองท่านไปอยู่ไหนนะฮะเดี๋ยวตำรวจต้องช่วยตามหน่อยเพราะว่าถ้าฟังแล้วเนี่ยจากผู้เสียหายก็คือวันนี้เขาบอกว่าคนที่แจ้งความขอแก้ไขตัวเลขหน่อยแจ้งความจริงๆเนี่ยเขาบอกสามล้านแต่สำหรับคนที่ยังไม่แจ้งเนี่ยเขาบอกมีอีกสิบกว่าคนถ้ารวมยอดคือยี่สิบสองล้าน
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
ทั้งหมดนี้ตามหานะฮะเผื่อทั้งสองท่านอยู่ที่ไหนใครรู้จักบอกเขาด้วยนะครับว่าทุกคนเป็นห่วง
อืม
ยี่สิบสองล้านที่พกไปยังเก็บดีอยู่ไหม